Hello YoYeah วันนี้จะมาแนะนำรีวิวฮีโร่ที่ชื่อว่า Margaret นะครับ เอ่อในกลุ่มเรียกว่าป้าบ้องกัญชา ผมก็ไม่รู้ว่ามันป้าบ้องกัญชายังไง Margaret นะครับ เป็นฮีโร่ในระดับ ห้า ดาวสีเขียวนะครับ มาพร้อมกับ mana speed ในระดับ very fast นะครับ ก็คือเร็วมากๆนะครับเออที่สำคัญนะครับ เป็นตัวเดียวในสีเขียวนะครับ ในหมวดสีเขียวฮีโร่สีเขียวนะครับที่เป็น very fast ณตอนนี้นะ ส่วนสีอื่นก็จะมีตัวอื่นบ้างหยิบย่อยตัว สอง ตัวครับ แต่ว่าสีเขียวเนี่ยมี Margaret ตัวเดียวตัวนี้ครับที่เป็น very fast นะครับของสายสีเขียวนะ รูปแบบ skill ของ Margaret นะครับ เป็นประมาณแบบสาย support นะครับ ก็คือโอ้โหยาวเหมือนกันนะ อ่า skill ของ Margaret นะครับจะเพิ่มเป็น buff ให้กับตัวเองและเพื่อนที่อยู่รอบข้างนะครับ เมื่อใช้ skill แล้วครับ ก็คือจะเพิ่มให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนที่อยู่ข้างๆสองตัวนะครับสองฮีโร่ อ่าความสามารถก็คือของ skill ก็คือจะเพิ่มอัตราการหลบหลีก skill นะ ยี่สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำไมต้องมีช่วงระหว่าง ยี่สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็คือยิ่งมันจะมีเงื่อนไขคือยิ่ง skill ที่โจมตีมาเป็น skill แรงครับ จะทำให้ Margaret หลบได้ ก็คือเอ่ออธิบายยังไงดีล่ะ ยิ่ง skill ที่โจมตีแรงๆครับ ก็จะมีโอกาสหลบได้สูงเออมันจะมีโอกาสหลบ ยี่สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า skill ไม่แรงอะครับ ก็จะ เอ่อหลบได้น้อย skill แรงๆ หลบได้เยอะ มันจะมีฮีโร่หลายตัวใช่ไหมครับที่เป็น damage เดี่ยวๆและยิงแรงๆ อย่างเช่นเลียนามาจาน่าหรือว่าจูน พวกนี้จะเป็นฮีโร่ยิงแรงๆ ก็จะมีโอกาสหลบหลีกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยิ่งแรงยิ่งหลบได้เยอะครับ และที่สำคัญคือเมื่อหลบได้นะครับ เมื่อจังหวะที่คู่ต่อสู้โจมตีมาแล้ว Margaret หรือว่าเพื่อนเราครับที่ได้รับสถานะเนี้ยหลบได้นะครับ ก็จะได้ mana ซึ่ง mana ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวได้เยอะยังไงเดี๋ยวผมไป test ให้ดู แล้วก็ Margaret นะครับ มีโซ่ลิงก์ด้วยนะครับ โซ่ลิงก์ก็คืออ่าจะเพิ่มให้กับ ทีมของเราที่เป็นสีเขียวนะครับ ก็คือถ้าเราเอาไปสู้แล้วเป็นฮีโร่สีเขียวแบบทั้งทีมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีติดไป สองสามตัวเนี่ย ก็จะได้สถานะ เพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองครับ กันสีแดงอ่ะสี่ turn พูดง่ายๆตัวเองมีสีเขียวใช่ไหมตัว Margaret เองเป็นสีเขียวอย่างเงี้ย ก็ได้โซ่ลิงก์ก็คือได้เหมือนเป็นเกราะป้องกันสีแดงอะครับอ่าไม่ได้ใช้ skill นะครับ Margaret นะครับ มาพร้อมกับ class talent ก็คือ class talent Rogue Class นะครับ Rogue Class ก็คือมีโอกาสหลบ skill นะครับ ก็คือมีโอกาสหลบ skill ถ้า up ถึงขั้น สิบห้า ก็มีโอกาสหลบถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ บวกกับ buff ของ Margaret ด้วยของ skill Margaret ด้วยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพื้นฐานนะครับ ถ้าเราอัพตัวนี้นะ ก็มีโอกาสหลบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบื้องต้นคือหลบได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนชัวร์ๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสหลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยิ่งเป็น skill ที่แรงๆหน่อยก็โอกาสที่จะหลบเยอะครับ เออ Margaret เป็นฮีโร่เคยนะครับ เคยเป็นฮีโร่ประจำเดือนนะครับ ซึ่งฮีโร่ประจำเดือนเนี่ยมันจะมีความสามารถพิเศษคือเป็น skill ติดตัว อ่า โดย skill ติดตัวของ Margaret นะครับ ก็คือเมื่อตัวเองอะครับ มีสถานะ buff อะไรก็ตามอย่างเช่น buff เกราะ buff ป้องกัน buff โจมตี buff เพิ่มโจมตีอะไรก็ตามเนี่ยหรือหรือแม้กระทั่ง buff ของตัวเองก็คือ buff หลบหลีกเนี่ยจะไม่สามารถถูกปลดได้นะครับ คือถ้าเราเคยเล่นเนี่ยมันจะมีฮีโร่ประเภทที่แบบว่าเอ่อมีความสามารถในการปลด ลบ buff ใช่ไหมลด buff ปลด buff อะไรเงี้ยแต่ว่า Margaret เนี่ยเมื่อได้สถานะที่เป็นเอ่อเพิ่มของตัวเองเนี่ยจะไม่สามารถถูกปลดได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของ Margaret เลย อีกหนึ่งข้อดีสำคัญสำคัญเลยคือ เมื่อได้ buff แล้วจะไม่สามารถถูกปลดได้นะ ต้องระวังตัว Margaret ด้วยนะครับ ถ้าเจอนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการใช้งานจริงๆของ skill ของ Margaret ละกันครับ Margaret นะครับเป็นฮีโร่ mana speed ในระดับ very fast นะครับ ซึ่งโยนเพชรไม่กี่เม็ดก็ได้ใช้ mana นะครับ โอเคจะดูเลยผมโยนให้แล้วกัน โอเคไหมครับเนี่ยโยนไปทีแรกก็ครึ่งหลอดละ อ่าเดี๋ยวดูครับ โยนทีก็เต็มแล้ว ทีนี้เราจะมาทดสอบกันว่า skill ของ Margaret นะครับ ว่าจะหลบได้หรือเปล่า อ่าก็คือผมเรากดที่ skill ของ Margaret ได้เลยนะครับ พอกดแล้วเนี่ยจะขึ้นสถานะสองอย่าง แต่สังเกตว่าจะมีที่ขึ้นสองอย่างเนี่ยมีแค่สามตัวก็คือเป็นสถานะที่เป็นรูปลูกศรชี้อะครับเหมือนหลบหลีกอะอ่าให้กับเพื่อนเราด้วยนะสองตัวที่อยู่รอบข้าง รวมถึงครับจะให้โซ่ลิงก์สีเขียวนะครับ ให้กับทั้งทีมนะ ที่เป็นธาตุสีเขียว อันนี้คือผมเอาสีเขียวมาห้าตัวล้วนไง มันก็เลยได้สถานะโซ่ลิงก์ทุกตัวเลย โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า skill ของ Margaret จะหลบได้หรือเปล่าดูมาจาน่านี่เป็นยิงเดี่ยว damage แรงด้วยนะ ถ้ายิงในสามตัวเนี้ย ผมว่าโอกาสหลบได้สูง แต่ถ้ายิง เทโรเลียหรือว่าป้าซานต้าเนี่ยอาจจะหลบไม่ได้ เดี๋ยวลองดูกัน แล้วเอออย่างหนึ่งถ้าหลบได้นะครับ จะได้ mana ด้วยนะ สังเกตที่ mana ด้วยนะครับ ดูนะ ผมให้มัน skill ก่อน ดูนะครับ หลบได้ไหม ดันไปยิงเทโรเลียอีกโอ้ โอเคอย่างนี้ไม่เป็นไรเราต้องรีบ กำจัดเทโรเลียก่อน ไม่เป็นไรยังมีตัวอื่นอีกให้ทดลองเยอะครับ โอเคผมลองเอาตัวไหนดีล่ะเอาปลาหมึกก็ได้ จะหลบได้ไหม โอเคเดี๋ยวผมลองปลาหมึกดีกว่าปลาหมึกนี่ตีแรง ดูนะดูนะเป็นยังไง โอเคเหลือสถานะอีกหนึ่งตาดูนะครับว่าผมจะหลบ skill ของปลาหมึกย่างได้หรือเปล่า สังเกต mana ว่าถ้าหลบได้จะได้ mana นะครับ โอ้โห หลบไม่ได้เลย โอ้ เสียใจมาก ไม่เป็นไร ใช้ต่อ ดูสิ ตัวนี้หลบได้ไหม ดูสิ เดี๋ยวดูซะ ดูนะ ดูนะ หลบได้ไหม ถ้าหลบเราจะได้ mana นะครับ โอ้ เห็นไหม หลบแล้วได้ mana นะ หลบแล้วได้ mana อยู่นะครับ เออ เยอะเหมือนกันเมื่อกี้จากไม่มีเลยนะ อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะ โอเค เดี๋ยวลอง test ให้ดูต่อ ให้มัน skill มาก่อนเถอะ <laughs> มันจะตายก่อนหรือเปล่าเนี่ย คือจริงๆมันก็ใช้ยากอยู่เหมือนกันนะ อ่ะดูสิ จะหลบได้ไหม โอ้หลบได้ครับเห็นไหมเออพอหลบได้ก็จะได้ mana เออคือมาจะหน้ามันยิงแรงไง คือฮีโร่ที่เป็นประเภทยิงแรงเนี่ย เราจะมีโอกาสหลบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันมีช่วงไง ยี่สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหลบได้เนี่ยก็จะได้ mana ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คืนด้วยนะอ่าเยอะนะครับ แจ๋วไหมล่ะ แจ๋วไหมล่ะ แต่ถามถึงว่า เออมันใช้ยากไหมมันก็ใช้ยากนิดนึงอยู่นะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ใครชอบ เอาจริงๆมันเริ่มน่าจะเป็นความชอบแล้วนะว่า ถ้าแบบ เอ่อ ชอบสายหลบหลีกครับ สาย assassin อ่ะ ตัวนี้โอเคนะ หลบได้แต่ คือข้อดีของมันนะครับ มันเป็นฮีโร่ very fast ไง มันหลบ skill ได้บ่อยครับ อ่า ดูเดี๋ยวผมจะดูซิมันจะหลบได้อีกไหม ดูซิ เอ้า มันยิงตัวนี้อีก <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม test ให้ดูดูนี่มันจะยิง จะยิงไปได้สักแค่ไหน ดูซิ รอ รอ mana ขึ้นก่อนนะ รอ mana ขึ้นก่อน ดูซิมันจะหลบได้อีกไหม จะตายก่อนไหมเนี่ย ผมเอาเพชรสกิดมันไม่ได้ด้วย เดี๋ยวมันตาย โอ้ย อือโอเค ดูซิ โอเค ได้อีกทีหนึ่ง อ่ะ ดูสิ หลบได้ไหม <laughs> จบเลยมันยิงแต่เทลโรเลีย โอ้โห สามตัวมีไม่ยิงเนาะ โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไป test ให้ดูอีกทีนึงแล้วกัน เพื่อความชัวร์ อย่างที่บอกครับ ข้อดีของ Margaret นะครับ ก็คือเป็นฮีโร่ mana ระดับ very fast ครับ มันค่อนข้างไว ก็พูดง่ายๆคือ มันใช้ skill ไม่กี่ที มันโยนเพชรไม่กี่ทีครับ ก็คือ mana เต็มได้ใช้ skill แล้วครับ อ่า ดูสิ เห็นไหม ได้ใช้แล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูครับว่าเราจะหลบ skill ของโอนาเทลได้หรือเปล่า ดูแล้วกัน ดูสิ หลบได้ไหม แต่ผมว่ามันน่าจะตายก่อนแล้วนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว ค่อยๆเอาตัวไหนดีอ่า ลืมไปว่า มีสีชาติตัวนี้สีชาติตัวนี้สีชาติคือมีเอ่อมีโอกาสทำให้ ลบ buff ใช่ไหมลบ buff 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 โอเคเดี๋ยวลองดูครับว่าเอ่อ ผมจะลบมันจะเดี๋ยวนะผมจะโดน skill ก่อนเดี๋ยวให้มันลด mana ก่อนแป๊บนึง โอ้ย โดนดูด mana ก่อน <laughs> อ๋อหลบตันโอเค เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าผมจะหลบ skill ของสี่ชาติได้ไหมแล้วก็ buff เนี่ยจะถูกปลดหรือเปล่า มาดูกันมาดูกันดูซิ สังเกตนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ Margaret นะครับหลบ skill ด้วยแล้วได้ mana ด้วยรวมถึงไม่ถูกปลด buff ด้วยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆน่ะโดนปลดหมดเห็นไหมเนี่ยเหลือรูปที่เป็นรูปหลบหลีกเนี่ยอันเดียวแต่ว่า เพื่อนเนี่ยหายไปแล้ว พูดง่ายๆคือ Margaret นะครับเมื่อได้ buff แล้วครับจะไม่ถูกปลดนะ ไม่ว่าจะเป็น buff เพิ่มพลังโจมตี buff เพิ่มป้องกันอะไรก็ตามครับ Margaret ก็จะ ไม่ถูกปลดนะครับ Margaret นะครับจะมาให้เปิดในช่วงของเอ่อ Summon Atlantis นะครับไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมาในช่วงเดือนไหนนะ เอ่อถ้าใครสนใจหรือชื่นชอบสายแบบหลบหลีกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองเลือกจับจองมาใช้ดูแล้วกันครับอาจจะใช้ยากนิดนึงแต่ว่าถ้าหลบได้ครับก็จะได้ mana นะครับแต่ข้อดีของมันก็คือเป็น very fast เนาะแล้วก็ไม่ถูกปลด buff ครับอ่าจริงๆอ่ะถ้าเราอัพ talent มันนะครับมันจะมีโอกาสหลบได้เยอะกว่านี้นะเพราะว่าถ้าอัพ talent เนี่ยอัพ ถึงขั้นสิบห้าครับมันจะได้หลบหลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกพื้นฐานของ skill อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นถือว่าหลบเยอะพอสมควรนะครับ คือที่เอามา test ของพี่เขาพี่เขาไม่ได้ ที่ยืม ไอ ดี พี่เขามาพี่เขาไม่ได้อัพ talent ไง มันก็เลยโอกาสหลบน้อยหน่อย แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งที่ หลบหลบหลีก skill ได้ดีอะครับ อาจจะใช้พลิกพลิกเกมได้ดีนะถ้าเกิดเราใช้เป็นนะครับ หรือว่าใช้ถูกจังหวะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้าปาบองกัญชา กัญชาตรงไหนวะ